สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามา unbox กันนะครับ กล้วยไม้มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยครับ หลายท่านที่สั่งไปปลูกกันเสร็จหรือยังครับ ปลูกกันเสร็จหรือยังเอ่ย ของผมยังปลูกไม่เสร็จเลยครับ ยังเหลืออีกเยอะอยู่เลย แทนทะแลนคืออะไรเนาะ คืออะไรครับคุณผู้ชม สายหลวงฟิลิปปินส์ครับ สายหลวงฟิลิปปินส์ ขอบอกว่าล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายของสวนแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะครับ ถ้ามีก็มีไซส์เล็กกว่านี้แล้วนะครับ ไซส์แบบนี้ไม่มีละ สายหลวงฟิลิปปินส์ครับ ดอกหอม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับว่าสายหลวงฟิลิปปินส์ดอกสวยขนาดไหน ดอกมีกลิ่นหอมครับ เป็นสีชมพูเข้ม บางต้นก็สีชมพูอ่อนนะครับ ดอกมีกลิ่นหอมมากๆ ดอกจะออกช่วงเดือน กุมภาพันธ์ถึงเมษายนนี้นะครับ สายค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มทิ้งใบแล้วนะครับ นี่ สองสายนี่ดอกจะออกสุดสายเลยนะครับ แนะนำคุณผู้ชมเอาไปซ้อนกระถางได้เลยนะครับ เพราะว่ารากค่อนข้างเยอะมาก ถ้าไปเปลี่ยนเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น รากก็จะไปได้ไกล ลำสายก็จะยาวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ กระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ทางสวนบอกว่าหมดแล้ว ล็อตนี้ ถ้ามีก็อาจจะเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้ก็เลี้ยงอีกนานครับ กว่าจะยาวได้ขนาดนี้ อันนี้ไม้อายุประมาณ สอง ปีนะครับ สายหลวงฟิลิปปินส์ครับท่านผู้ชม ท่านไหนสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ไลน์ผมจะทิ้งไลน์ลิงก์ไลน์ร้านไว้สีเขียวๆ นี่ครับ อันนี้ก็หลายสาย แต่ว่าสายไม่ค่อยใหญ่ อนาคตดีนะครับ เป็นพุ่มสวยเลย ดอกบานมีกลิ่นหอมครับหรือท่านผู้ชมจะเอาไปมัดติดกับต้นไม้ก็ได้ครับ นี่อันนี้ครับ สายมีหลายลำสายนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มทิ้งใบแล้วครับ ใบเริ่มเป็นสีเหลืองๆละ เพราะว่าเขาสุดลำสายแล้ว สายหลวงฟิลิปปินส์ครับมีไม่เยอะแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ รีบโทรมานะครับ หลายลำสายครับ อ้วนๆเลยโอเคนะครับ วันนี้ได้มาแค่อย่างเดียว กระถางละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สนใจรีบโทรมานะครับ รีบทักไลน์มาก็ได้ครับ ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เวลามีวิดีโอใหม่ๆ มีกล้วยไม้มาใหม่ๆ ก็จะได้ทันนะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ